ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft ช่างกันอีกแล้วเราก็อยู่ในการสร้างหมู่บ้านของผมเอง เองนะฮะ อี พี ที่ สองจุดหนึ่ง นะฮะ แล้วตอนนี้ผมกำลังถมพื้นที่อยู่เพราะ ดูดูไปดูดูมาไม่พื้นที่ไม่น่าพอ ผมเลยต้องขยายพื้นที่เอาจริงขี้เกียจขยายพื้นที่ บ้าเอ้ยขี้เกียจเว้ย มันมีมดหนึ่งที่ เป็นของ Minecraft จริงอ่ะ ซึ่งมันเป็นลง ลงเราอยากให้ดินมันสมานตัวกัน แบบ อันนี้คือดินไม่สมานใช่ไหม แล้วเราใส่มดนี้ไปแล้วเราเราเอาปลาก้อนอะไรก็ไม่รู้กลมๆใส่ลงไปมันก็จะวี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 เพิ่มขึ้นมา แต่ ผมเล่น Minecraft ปลอมผมเลยทำไม่ได้อะฮืออะฮะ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 เขามาสิ ไม่เป็นไร ถึงเราจะไม่ได้เล่น Minecraft จริง แล้วก็จะไม่ได้ลงมอดแต่เราก็ทำงานแบบอัตโนมือได้ ตอนนี้เราได้พื้นที่มาประมาณอ่ะฝัก ผมว่าผมจะเคลียร์ดอกไม้พวกนี้ออกก่อนเพราะมันดู เกะกะ มากเลยแหละ ถึงแม้เหมือนจะมีผึ้งอยู่แถวนี้แต่ผมไม่สนอะเพราะมันไม่มีผึ้ง อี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  แกมันบ้าเจ้าหมาแกะกับแกะตายเบิด อยู่ได้แล้ววะนั่นไงมัน บิสวิงแวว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  ดาบทองด้วยนะเนี่ยดาบแห่งความหรูหรา แต่ใจจริงมันต้องเป็นเพชรไม่ใช่แหละ ทองกับเพชรมันก็ มันก็อันเดียวกันนั่นแหละแค่เปลี่ยนสี เออ คอกฟิวคอกฟิวอ่ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ โคตรนานเลยอะแบตผมเหลือหกสิบเก้าเลยเหนื่อยเร็วจังวะ โอ้ยเนาะ ผมว่ามันเล็กไปอะ จิบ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  จิบจิบ นี่มันต้องเป็นแบบนี้ต่างหาก ไม่ใช่แบบเมื่อกี้ อะไรกันไม่รู้ โอ้ยวางผิดอ่ะ อืม จิ๊บ โคตรเร็วอะ แต่ดูนี่นะ ผมบอกว่าจะช่างทำบ้านช่างเตเหล็กใช่ไหม อื แต่ประตูมันต้องรูปร่างหนาๆเอาประตู dark oak แล้วกันนะ ดูเข้าดี เอิมแล้วก็ต้อง มีอ๋อรู้แล้วรอเสียงคอยเป็นอย่างโอ้ยบอกกันนี่เนี่ย ไอ้อย่าลืมกระโจ กนะฮะ เอาพื้นแบบนี้วางดีกว่า อืมไว้ตรงนี้แล้วกันนะเอ้ย ลืมอีกแล้วโอ้ยเนาะ โอ้ยมักกะตามมักกะตามมักกะตาม อืม จึบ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  จึบ อืมก็เข้าดีนะ อืมมันดูยาวเกิน เออแค่นี้แหละ แล้วก็ต้องบ่งบอกด้วยว่ามันจะมีพื้นที่ใหญ่แค่ไหนนี่ใหญ่ ใหญ่จะบ้าละโคตรยืดเลย ยืดจังวะ นี่มันต้องเป็นงี้ เออแบบนี้แหละไม่ใช่เมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้ยืดมากเลยอะ แต่อันนี้มันก็ยืดอยู่แล้วไม่ใช่ เฮ้ยยาวเกินเออยาวแบบนี้แหละ เอานี่ออก ส่วนไม้ที่มันดูแข็งแรง dark oak อยู่ไหนโอ้นี่ไง dark oak ไหนดูสิ ว้าว เอาไม้ dark oak นี่แหละ ไหนสูง ประมาณนี้ มามามาสูงกว่านี้ นี่ ประตู อืมใช่ประตูแบบนี้แต่ถ้าเป็นประตูสองอันว้าวเกมดอชัดๆแล้วก็ใส่หน้าต่างกระจกเข้าไปนี่รูปร่างน่าจะ หมู่บ้าน บ้านหลังนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว อืมผมว่านะ ผิดบล็อก หมู่บ้านนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วหรอสักประมาณไม่สิไม่ใช่หมู่บ้านสิ บ้านหลังนี้น่าจะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ละ I am fire Jesus Kiki Mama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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เพลงมันเริ่มเพี้ยนนะ Kiki I am fire Jesus เปลี่ยนใจเอาสองบล็อกดีกว่าเข้าก็เยอะ นี่กระจุกจุกกะกะละ สะ โกลิน อะไรคือกระสะโกลินวะ โอเค ตอนนี้บ้านหลังนี้น่าจะประมาณ กี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะ อ๋อ รู้แล้วกี่เปอร์เซ็นต์ สักประมาณห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ถ้าทำหลังคาแบบนี้ด้านขวาก็จะประมาณแปดสิบ ส่วนถ้าทำอีกข้างก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าทำไมบล็อกนี้ทำไมไม่ได้ใช้ อือว่ะ ทำไมไม่ใช้วะ อ๋อรู้แล้ว แผ่นแบบนี้เลย เพียงเท่านี้เราก็สามารถรู้ได้แล้ว นี่ เอาแค่ข้างล่างพอ จบแล้ว ว้าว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  จึ๊บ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 ต่อแบบรวดเร็ว เคยทำเป้า ฮะเคยทำเป้า คนดูบอก เออ เคยทำ เท่านี้ก็มีบทบาทแล้ว แค่บทบาทแค่นี้นะ อืม dark อ๋อ นี่ไง dark oak ไม่ อืม ไหนๆก็มีไม้ dark oak แล้ว เอานี้ออก เอานี้มาแทน แล้วก็ อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน อ๋อ เจอแล้ว นี่ยังงงปากกระเป๋ายิ่งชุมแล้วมันเกี่ยวอะไรกับปากกระเป๋ายิ่งชุมวะ อืม มันยาวแค่นี้พอ ขี้เกียจทำมากมายหลายศาสตร์ อะไรคือหลายศาสตร์คอยก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่แค่นี้พอ แล้วก็ทำเพิ่ม ทำเพิ่ม ทำเพิ่ม เอ๊ะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง เหมือนลืมอะไรบางอย่าง นั่นก็คือบล็อก บล็อก บล็อก แล้วเดี๋ยวแล้วมันหายไปได้เบิดวะ ไอ้ แบบขัดเงา อ๋อ นี่ไงแบบ อันนี้แบบแบบแตกแล้ว ลองนี่ออก อันนี้เราบอก แบบขัดเงา ใช่ปะวะ ไม่น่า น่าจะใช่ แล้วก็แบบ นี่ เอ๊ะ มันคนละอันกันนี่หว่า แต่ช่างมันเถอะ ไปดูดิ โอ้ เฮ้ยสีมันแตกต่างกัน มันแตกต่างกันโอ้เจเลียว นี่จอนาโนดาเจสันเอาละครับตอนนี้นะมันก็ได้เสร็จแล้วอาสเหนื่อยแล้วไอ้บ้าเอ้ย โอ้เพียงเท่านี้มันก็เสร็จแล้วไอ้บ้าเอ้ยเสียเวลาชิบหายคอฟิวคอฟิวตื่นละ เอาล่ะบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านที่สามารถนอนไม่ได้รอเล่นมันจะมีห้องนอนอยู่ตรงนี้เลยกัน ซึ่งห้องนอนก็ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น เดี๋ยวมันใหญ่เกินไปหรือเปล่าวะห้องนอนอ่ะเออช่างเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวห้องนอนก็ต้องขาดสิ่งนี้ไปได้ไงกระจกไงล่ะ เออ เอาห้องนอนเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมแล้วกันนะเพราะไมน์คราฟเป็นเกมเหลี่ยมๆก็มันเป็นเกมเหลี่ยมๆโอเค อ้าวทำไมตรงนี้วางไม่ได้ รู้แล้วทำไมวางไม่ได้มันมีสลับกั้นอยู่ อืม ทำแบบนี้แล้วกันนะ มันจะได้สวยขึ้น ทุกว่าสวยขึ้นหรือหรือมันไม่สวย โอเคเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนโหวต ไม่สิ ให้ทุกคนบอกในคอมเมนต์แล้วกันนะว่ามันสวยหรือไม่สวย มีตะเกียงด้วยอันนี้ กระจกก็มีเป็นไงเหมือนห้อง วี ไอ พี ป่ะ ทุกคนบอกไม่เหมือนเลยสักอันนี้เดียว เหมือนห้องคับแคบมากกว่า จะบอกเลยห้องนอน ห้องนี้มันนอนได้แค่ สองคน ก็เงียมันนอนได้แค่สองคน เอาเป็นประตูนี้แล้วกันนะ นี่จะได้เข้ากันหน่อย ห้องนอนเออลืมไป ผมอยากทดลองนี้พอดีห้องนอนห้องนอนห้องนอนก็บ้าละ อืม นอน นี่ห้องนอน แล้วเห็นเขาบอกว่า โอ้ชัดขึ้นจริงด้วย อืม แต่เสียงมันแบบมันจะ ไหนดูดิดูนี่นะฮะ แต่ผมชอบแบบนี้ป่ะเออมันจะได้เรืองแสง เห็นชัดขึ้นด้วยดูดิเออเห็นชัดเปล่าวะ อันนี้คือที่ทำงานนะฮะ แล้วเราก็ต้องมีอันนี้ด้วยเดี๋ยวมันทำงานไม่ได้ ก็คือชั้นหนังสือรอเล่น เอ็นวิวไงล่ะ ภาษานั้นมันอ่านว่า อะไรวะเนี่ย อืม ไม่เอ็นวิวมันต้องอยู่ตรงนี้ ตรงนี้อีกอัน ไม่ เออ แต่ตรงนี้มันดูโล่งๆแฮะ ตกครับกับเตาเผาแล้วกันนะ เอะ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 แล้วก็ต้องมีกล่องด้วยใช่ไหม มีกล่อง ไม่อะ กล่องนี้พอ พูดถึงแร่มันก็ต้องมีแร่ อ่า แร่เหล็กสองอันพอ ส่วนทอง copper copper สี่อัน เหล็กที่เผาแล้วก็จะมีอยู่ ไม่อะ สามแท่งก็เยอะไปนิดหนึ่งแท่งพอแล้วกัน ชาวบ้านก็ต้องเก็บมรกตไว้ให้ตัวเองด้วยใช่ไหม นี่ในนี้ก็จะมีแต่แร่ ทำเป็นกระจัดกระจายไว้ มันจะได้เหมือนไม้คาบห้องจริง อืม โอเค เสร็จแล้ว แล้วนี่ก็คือบ้าน บ้านช่างตีเหล็กนะฮะ บอกเลยนะ ผมชอบบ้านช่างตีเหล็กสุดเพราะอะไรรู้ไหมมันมีปล่องไฟ ซึ่ง ผมจะบอกความลับของปล่องไฟให้ละกันนะ <laughs> โอ้แล้วก็อย่าลืมตกแต่ง มันจะได้สวยขึ้น โอ้ยทำไมมันขยับไม่ได้ เออฝึก เออ อืม ตรงนี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง ว้าว เสร็จแล้ว มองแบบนี้สวยมากเลยอ่ะ แคปไว้หน่อยแล้วกันนะ